โอเคสวัสดีครับนายดินฮายิมาแต่หมอดินอาสาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีวันนี้เราจะมีกิจกรรมดีๆที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการทำน้ำหมัก พอดสองและก็ปุ๋ยหมักสูตรพอดหนึ่งแต่เริ่มต้นปุ๊บเนี่ยเราจะมาทำน้ำหมักพอดสองเรามาดูส่วนผสมก่อนว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกพระเอกของเรื่องขาดไม่ได้พอดสองนะซึ่งก่อนที่เราจะไปแนะนำส่วนผสมอื่นเนี่ยขออนุญาตละลายพอดสองก่อนเพื่อเป็นการกระตุ้นให้จุลินทรีย์เนี่ย เกิดการทำงานก่อนนะเรามีพอดสองแล้วปุ๊บเนี่ยต่อไปก็จะมีน้ำสิบลิตรเนาะกากน้ำตาลสิบลิตรแล้วก็เศษวัสดุต่างๆไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้ที่เป็น
พืชอวบน้ำ
พืชอวบน้ำเนี่ยสี่สิบกิโลกรัมเนาะอ่ะเริ่มกันเลยก็แล้วกันอันดับแรกเราก็ใส่น้ำลงในภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้สิบลิตรเนาะหลังจากนั้นใส่กากน้ำตาลลงไปสิบกิโลต่อด้วยหัวเชื้อพอดสองที่เรากระตุ้นยอแล้วปุ๊บใส่ลงไปและท้ายสุดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเศษผักและเศษผลไม้ต่างๆตามลงไปเลยจบพอเสร็จ
ยังไม่สับทีต้องสับด้วยต้องวิธีการสับวิธีการทำคือต้องสับด้วย
ต้องสับต้องบอกว่าสับด้วยเหรอเพราะเรา
ใช่ต้องสับเออ ขั้นตอนแรกคือใช่วัสดุมีอะไรบ้างก่อนพอครบเสร็จปุ๊บอ่ะเรามาดูวิธีการทำเลยสุปอกทำครัว